ตอนนี้กำลังทดสอบ
Which
orange น้องก็ตื่นละ อย่าเพิ่งตื่นลูก อ่ะพี่มองต่อ pink swap to pink Okay what is color What is color มองบอกแม่มีก่อน สีอะไร สีอะไร สีอะไร
W
อะไร
E E W
Green ลูก green What is color สีอะไร <laughs> วันแรกของการเล่นสี สีไม้นะคะ แม่เพิ่งไปซื้อให้เมื่อวานนี้ ก่อนหน้านี้ก็ ก็มี แต่ว่าไม่ใช่เล่นแบบนี้ คือเขาจะพัง สุดท้ายก็คือเป็นของเล่นอีกประเภทหนึ่งเท่านั้นเอง ไม่ได้ใช้ตรงวัตถุประสงค์เท่าไหร่
B
นั่น อ่า นั่นอะไร สีอะไรลูก สีฟ้า cyan อันนั้นอะไรก็สี green เหมือนกัน แต่เป็น dark dark green นะคะ สีเขียวเข้มเนาะ อะไรต่ออะไรลูก นี่อะไร beige สีส้มอ่อน สีครีม beige ก็ได้
Wait.
beige ใช่ครับ
Wait.
beige beige What is color สีอะไรครับ อันนี้สีอะไร สีอะไร บอกมามีก่อน
Red Ranger.
โอเค red โอเค red เก่งมาก
Red.
red สีอะไรครับ What is color อันนี้สีอะไรลูก อันนี้สีอะไร สีอะไร สีอะไรครับ
B.
Brown ติดอยู่ที่ปากใช่ไหม ไม่ออกใช่ไหม อันนี้สีอะไร What is color What is color สีอะไร หืม Black Black
Red.
Black สีอะไร
Red.
What is color
Yeah.
Yellow เก่งมาก Good job เก่งครับ Excellent
Uh. Yeah, yeah, yeah.
สีอะไร What is color สีอะไรครับ
Blue, blue, blue.
อืม What is color?
Wreck,
Purple.
wreck, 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 wreck.
Why? No, no, no. อันนี้ อันนี้อะไร Purple อันนี้ purple นะ ม่วง อันนี้สีม่วงครับ มันเหมือน blue ใช่ไหม เด็กก็จะยังจะแยกไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะคะ ระหว่าง blue
You, you, you.
เออ โอเค โอเค ไป เอาให้สุดเถอะเธอ อ่ะ ตอนนี้น้องก็กำลังหลับอยู่
We, b,
ซึ่ง
b.
ถ้าเลี้ยงลูกสองคนนะคะ เวลาที่น้องนอนก็จะเป็นเวลาที่แม่สามารถสอน แล้วก็ให้เวลากับพี่ได้ คือ แก็บแก็บช่วงว่างมันจะน้อยมากนะคะ
Wreck, wreck, wreck.
เพราะว่าเราก็ต้องมีงานอย่างอื่นทำเนาะ
We, we, we.
โอเค รีวิวมนุษย์แม่ลูกอ่อนสองคน
P,
<laughs>
P, peak.
อือฮึ pink เก่งมากลูก
Where, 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 where,
brown ลูก brown
where, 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 where,
โอเค แค่นี้ก่อน
where,
บ๊ายบายครับ
where, where.